เบื้องหลังความสำเร็จ ผมมั่นใจเวสเลคไท แล้วคุณล่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Race Show ในวันศุกร์นะฮะ ศุกร์นี้ผมพาคุณผู้ชมไปเที่ยวหลายที่แน่นอนกับรายการ Race Show ตลอด หนึ่ง ชั่วโมงเต็มของเราทาง Speed Channel truevisions Thailand นั่นเองครับ ในสัปดาห์นี้ครับ ช่วงแรกไฮไลท์ของเราชมสกู๊ปอะไรต่างๆ มากมายรวมถึงเรื่องดีๆนะฮะกับพรหมมิตรนะครับ ช่วงที่ สอง จะพาไปนี่เลยนะฮะ ทีมที่มีผู้จัดนะครับ ชื่อว่าดีเจภูมินะรุ่นพี่ของเราเองนะครับ จัดการวิ่งตอนกลางคืนนะฮะไม่ได้วิ่งแบบผิดกฎหมายแต่เป็น Midnight Run โดยเฉพาะซุปเปอร์คาร์กันนะครับกับกลุ่ม Midnight Run นะฮะซึ่งวันนี้รถซุปเปอร์คาร์เยอะมากคุณผู้ชมครับ จะพาไปตรงลานจอดระยะยาวของสนามบินสุวรรณภูมินะฮะถ่ายรูปรถสวยงามกัน รวมถึงตลอด สอง ช่วงของเราครับ วันนี้ผมพาไปดูนวัตกรรมนะฮะในเรื่องของ หลายคนดูแลภายนอกรถยนต์และเคลือบแก้วเคลือบเบาะทำล้อนะฮะครั้งนี้ครับเป็นการฟื้นฟูสภาพนะฮะภายในของรถมอเตอร์ไซค์เจ็ตสกี กระเป๋ารองเท้าทุกๆอย่างที่เป็นเครื่องหนังสามารถทำสีและกับโปรแกรมนี้ครับ Age Stop หรือว่าการหยุดอายุของเครื่องหนังของคุณให้เรียบเนียนสวยและดูใหม่ตลอดเวลาทำได้อย่างไรนั้น วันนี้ไปพูดคุยกับคุณต่อ Color Glow Thailand นะครับ ซึ่งเพิ่งทราบเหมือนกันว่ามีมานานหลายปีแล้ว แล้วก็เทคโนโลยีนี้ได้รับการยอมรับนะฮะทั้งที่อเมริกานะครับ ทั้งสถาบันทางยุโรปนะครับที่อิตาลี แล้วก็เมืองไทยเนี่ยเป็นที่แรกของ Southeast Asia ด้วยนะฮะและเป็นที่เดียวในการ train ทีมงานต่างๆ ที่ไปเปิดสาขาหรือแฟรนไชส์ต่ออ่านะฮะน่าสนใจนะคุณผู้ชมครับเอานะครับเดี๋ยวชมช่วงต่อไปของรายการเลยไฮไลท์และช่วงหน้าเจอกันแน่นอนกับ Midnight Run ครับ
Hey, true, bet that up for the track. You know, take it to the top, and that's the truth. Truth hurts. <laughs> Oh yeah. If you But you're still pimping, drinking, smoking, then say, oh yeah, oh yeah. If you're ballin', buying bottles, then say, oh yeah, mommy. If you're pimping your stacks and your ass is fat, then say,
Oh yeah, papi.
If you're willing to fight and the night, then say, oh yeah, oh yeah,
Oh yeah.
oh yeah, oh yeah, oh yeah. Ahora que sí. All the mamas put your thongs up and party with me. On the count of three, everybody claim where you're from. One, two, three, the bottom. That's where I'm from, that's where I reside.
คุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Race Show นะฮะ
เอ อ เอามั่งหนักนะ
วันนี้วันนี้คุณผู้ชมฮะเราอยู่ในสกู๊ปของพรหมนิมิตนะครับเรากำลังยกเวทอยู่หน้าร้าน
ครับ อ๋อ
คุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่หน้าร้านพรหมนิมิตนะฮะในในร้านเก่ามีร้านเก่าและร้านใหม่นะครับแต่ร้านนี้เนี่ยให้การดูแลคุณผู้ชมนะฮะและลูกค้ากี่ปีแล้วฮะ
ครับผม โอ้สี่สิบกว่าปีแล้วครับ
หนักนะดิ
หนักแล้วสิ
หนักไหม
วางเถอะ
นกไม่ไม่ไม่วางผมช่วงนี้ผมกำลังเล่นกล้ามอยู่เพราะว่าผมถ่ายละครเรื่องใหม่
โอ้ ผมก็เล่นกล้ามท้องฮะ
นะครับ เลยฮะ
อุ้ยเล่นทุกวันเลยฮะกิน
ทำอะไรครับ ด้านหลังที่เห็นนะคุณผู้ชมครับมีทั้งเรื่องของโลโก้ล้อ center hub นะฮะหรือว่าจะเป็น น็อตล้อสีต่างๆนะครับมีเทคอาร์ตด้วยที่หายากยากเนี่ยนะ เทคอาร์ตนี่หายากทำไม
ของแท้นะ
สต็อกเก็บไว้เหรอ
ใช่จ้า
นะครับ บี บี เอส ตั้งแต่โบราณล้อกระบะ Isuzu Off-Road Mercedes-Benz นี่หายบ่อยๆนะฮะ หรือว่าจะเป็น Brabus นะครับ มีเยอะจริงๆคุณผู้ชมแต่ยังไงก็ตามนะฮะน็อตล้อก็มีพี่โต้งฮะทางพรหมนิมิตเนี่ยซ่อมล้อได้ทำสีล้อได้
ครับ นี่ไงทำเองด้วย
อันนี้ทำไมต้องทำทั้งวงขนาดนี้ครับ
อ๋ออันนี้อะฮะ เขาต้องการให้เป็นสีส้มให้สวย
อ๋อ
เราก็เลยจัดเต็มเลยเล่นทั้งวงเลย
จริงๆเนี่ยเราไม่ต้องทำทั้งวงก็ได้
ได้
คือทำเฉพาะหน้าก็ได้แต่นี่เพื่อความเนียน
ฮะฮะแต่ทำทั้งวงมันก็จะสวยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ที่ร้านนี่ก็จะจะให้
ส่วนใหญ่รถรถซิ่ง
ลูกค้าทำทั้งวงไปเลย
อ๋อราคาเท่าไหร่ซ่อมทำอย่างเงี้ยฮะ
ทำอย่างนี้ฮะพันเดียวฮะ
พันเดียวทำสีทั้งวงอย่างนี้
พระวงละพันพอ
เงาเงาอย่างนี้งดงามอย่างนี้นะฮะแถมน้ำหนักไม่ได้เกินกว่าเดิมเลย
ครับ ครับ แหม นั่นฮะ
นะฮะอย่างนี้
รู้สึกโชว์ฟิตแล้ว
อันอันนี้ของใครฮะ
ฮะ
ลูกค้าเหรอ
ลูกค้าครับผม
อ๋อเนี่ยของลูกค้าคุณผู้ชมก็พันเดียวนะฮะซ่อมได้ใช้เวลานานแค่ไหนครับในการทำสี
อันนี้อะฮะใช้วันเดียวฮะ
วันเดียวคุณผู้ชมสี่ล้อ
ครับผม
มาเช้าได้เย็น
เย็นเสร็จ
ถูกต้อง
มาเช้าเช้าครับ
เลขอันหนึ่ง ที่พี่ต้องถืออยู่นะฮะถาม
ฮะถือไม่ไหวแล้วครับเริ่มเมื่อย อ่ะกลับมาถือใหม่แล้ว
อันนี้อันนี้คือ
เอ เอ็มจี
เอ เอ็มจี
ครับ
อันนี้เป็นล้อมือสอง
ใช่ครับผม
ส่วนใหญ่พี่โต้งเนี่ยหาล้อเนี่ยมาจากสิงคโปร์
สิงคโปร์บ้างฮ่องกง
ฮ่องกง อะไรอย่างนี้คือสำหรับที่นู่นเนี่ยทำมาสภาพดีไม่มีดุ้งไม่มีแตกเนี่ยพี่โต้งก็สั่งเข้ามาเป็นตู้เลย
ใช่ฮะ ใช่ครับ
เอามาเจียหน้าใหม่ให้สวยงามแต่ล้อทุกอันการันตีว่าไม่มีโดนหนัก
แน่นอนฮะโดนหนักไม่ซื้อเลยครับ
อย่างนี้ เอ เอ็ม จี อย่างนี้
ครับ
ทำสีทำหน้าใหม่อย่างนี้
ครับ
ขายทั้งวงมือสองเราก็ขายด้วย
ขายครับ
ราคาเท่าไหร่พี่โต้ง
อันนี้เซตหนึ่งนี่ขอบสิบเจ็ดเนี่ยก็อยู่ประมาณหมื่นแปดนะฮะ
หมื่นแปดพันบาทแล้วพี่โต้งนอกจาก เอ เอ็ม จี รุ่นนี้มี เอ เอ็ม จี รุ่นอื่นอีก
มีหลายอันเลย
ราคากลางมือสอง แล้วสวยๆแบบนี้พี่โต้งคิดเท่าไหร่
ก็ประมาณถ้าสิบเจ็ดก็ประมาณหมื่นแปดสองหมื่นแล้วแต่แต่ถ้าสิบแปดก็ประมาณสองหมื่นปลายๆ
แล้วสิบแปดนะฮะ สองหมื่นปลายๆนะครับเป็นมือสอง
ครับ ครับผม
แล้วคุณผู้ชมสุดยอดจริงๆนะฮะก็ราคานี้เรียกว่าเหมาะสมมากๆคุณผู้ชมคนไหนที่ชื่นชอบมาหนัก
ครับหนักแล้ว
ยืน
เริ่มแก่แล้ว
จะซื้อของโทรเบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดหนึ่งครับหกห้าหกห้าสามสามสามครับ
อืม
ศูนย์สอง สองสองสอง หกสี่สามสามครับผม
ดูเดี๋ยวยกทีนมมาเลยนะฮะ
อ๋อ
แสงดีเดี๋ยวบ่ายนี้ต้องไปธุระกันต่อ
อ๋อจบข่าวเลย
นะฮะอ่ะคุณผู้ชมยังไงขอบคุณมากนะฮะที่ติดตามแล้วขอบคุณพี่โต้งด้วยครับ
ครับครับ
นะครับชมเคสใหม่เคสแปลกการซ่อมล้อนะฮะที่พรหมนิมิตได้ในสัปดาห์หน้านั่นเองครับชมช่วงต่อไปของรายการเรสโซนครับ
ครับ